นิยายเสียงฟ้าสีทองผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 2 เกิดอะไรขึ้น หลังครบ7วัน7คืนสำหรับแสงสีทองอำไพวันต่อมาท้องฟ้าก็มืดมิดมีเพียงแสงสว่างจากไฟฟ้าที่มนุษย์ผลิตขึ้นมาสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนทั้งโลกไปหมดสำนักข่าวต่างๆก็ไปสอบถามถึงปรากฏการณ์นี้กับบรรดานักวิทยาศาสตร์ชื่อดังหลายท่าน ทำไมหลังแสงสีทองแล้วถึงเกิดปรากฏการณ์ฟ้ามืดมิดแบบนี้คะนักข่าวเอถามนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของประเทศแห่งนี้ ผมวิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดเพราะจุดดับของดวงอาทิตย์ที่มีเป็นวงกว้างขึ้นทุกคนไม่ต้องกังวลพวกเรากำลังหาทางช่วยกันผลิตพระอาทิตย์จำลองกันอยู่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังตอบนักข่าว เอ พอบอกแบบนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาเลยค่ะนักข่าวเอพูดกับกล้องที่กำลังถ่ายทำอยู่ แต่ทว่าสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้อยู่ดีๆก็สลบสลายไปไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่อย่างเดียวนกที่กำลังบินบนท้องฟ้าต่างตกลงมาบนพื้นดินเครื่องบินที่บินอยู่ตกลงมาบนพื้นโลกทำให้เกิดไฟไหม้เป็นวงกว้างแต่ทว่าก็ไม่มีคนไปดับไฟที่กำลังเกิดขึ้น หลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกสลบสลายไปพร้อมกันความวุ่นวายและสับสนก็แผ่ขยายไปทั่วทุกมุมโลกเมืองใหญ่ต่างก็ตกอยู่ในสภาพโกลาหลเป็นอย่างมากเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นไปทั่วบนท้องถนนเมื่อรถยนต์หลายๆคันพุ่งชนกันอย่างรุนแรงไม่มีใครสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นอกจากการปล่อยให้เหตุการณ์ไปตามนั้น หลายชั่วโมงผ่านไปเริ่มมีคนฟื้นขึ้นมาทีละคนพวกเขามองดูรอบๆด้วยความสับสนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนถึงหมดสติไปพร้อมกันจากนั้นก็มีเสียงร้องให้ดังขึ้นจากทุกมุมเมืองเมื่อพบเห็นความเสียหายเป็นวงกว้างและจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น แต่นั้นยังไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆมีคนบางส่วนที่ฟื้นขึ้นมาพวกเขากระโดดเข้าไปกัดคอผู้คนที่อยู่รอบข้างทันที ทำให้คนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดต่างรีบวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางนี้มันเหตุการณ์ซอมบี้คล้ายในหนังวันสิ้นโลกเลยนี้มีประชาชนบางส่วนอัดคลิปลงในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆทำให้เป็นที่พูดถึงทันที ช่องทางวายวันสิ้นโลกซอมบี้ฟ้าสีทองคำทำนาย วัยรุ่นคนหนึ่งเห็นกันไหมมีคนกระโดดกัดคอคนด้วย BY เห็นฉันรีบวิ่งหนีก่อนเลยคล้ายหนังวันสิ้นโลกเลย คนหล่อกลัวอะไรนักหนาใครกลัวมาหลบหลังพี่ได้เลย BY ลองเจอของจริงก่อนเธอเม้นบนไม่ใช่วิ่งหนีก่อนเพื่อนล่ะ เด็กดีทุกคนทำอย่างไงดีย่าของฉันยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยมีใครเป็นแบบนี้บ้าง กรีดพี่ฉันพี่ชายฉันก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยทำอย่างไงดีจะพาไปโรงพยาบาลโทรไปไม่มีคนรับสายเลย พยาบาลสาวสวยถ้าอาการไม่หนักอย่าเพิ่งมาโรงพยาบาลนะคะตอนนี้กำลังวุ่นวายมากทั้งคนบาดเจ็บจากอุบัติเหตุและคนที่ยังไม่ฟื้นพื้นที่โรงพยาบาลเดินแทบไม่ได้เลย วิ่งหนีอย่างไวรัฐบาลอยู่ไหนรู้ไหมผมเจอเหตุการณ์คนกระโดดกัดคอต่อหน้าต่อตาผมนี้วิ่งก่อนเพื่อนเลยใครจะอยู่ก็อยู่ไปตอนนี้ผมซื้ออาหารกักตุนไม่ออกไปไหนเด็ดขาดช่วงนี้ เชื่อหมอดูคนนั้นเป็นไงล่ะตรงตามหมอดูคนนั้นบอกไหมตอนนี้หาตัวอย่างไงก็ไม่เจอแล้ว วัยรุ่นคนหนึ่งฉันคนหนึ่งอยากขอโทษหมอดูคนนั้นไม่น่าทัวร์ไปลงเลย ที ทหารกล้ารอประกาศจากรัฐบาลครับอีกไม่นานก็คงมีประกาศ จากนั้นคอมเมนต์ในช่องทางวายก็หลั่งไหลไม่หยุดเหตุการณ์ความมืดมิดนี้สร้างผลกระทบมหาศาลต่อผู้คนนับหลายล้านคนทั่วโลกในขณะที่รัฐบาลทั่วโลกต่างกำลังประชุมกันอย่างเคร่งเครียดเพื่อหาวิธีรับมือวิกฤตที่เกิดขึ้น บ้านธันวา ตอนนี้คนในบ้านมีบางส่วนฟื้นขึ้นมาแล้วแต่ก็มีบางส่วนที่ยังนอนหลับอยู่โดยคนที่หลับอยู่มี3คนคือแม่ของธันวาและน้องเปายังไม่มีใครฟื้นขึ้นมาแต่อย่างใด พ่อบ้านคนสนิทเป็นคนจัดการเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้โดยเขาได้สั่งอาหารยาและน้ำมากักตุนไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนบอดี้การ์ดบางส่วนที่ฟื้นขึ้นมาเขาก็ให้เดินตรวจตราความปลอดภัยรอบบ้านทั้งกลางวันและกลางคืนเปลี่ยนกันตลอด อีกทั้งยังมีการติดตั้งสัญญาณไฟฟ้าไว้รอบบ้านอีกด้วยในช่วงที่เหตุการณ์ยังไม่แน่นอน ด้านธันวาที่กำลังนอนสลบยังไม่ฟื้นอยู่นั้นเขากำลังฝันร้ายเขาฝันว่าทั้งโลกกลายเป็นดงซอมบี้แม่ของเขาเองก็กลายเป็นซอมบี้ไปด้วยทุกคนต้องเอาชีวิตรอดกันเป็นวันต่อวันเขาเองก็ต้องหอบลูกและลูกน้องหนีออกมาจากเมืองหลวงของประเทศที่กลายเป็นดงซอมบี้ไปแล้ว โดยที่ลูกน้อยร้องไห้ต้องการไปหาแม่ตัวเองตลอดเวลาซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าสรัญญาจะยังมีชีวิตรอดอยู่ไหมแต่เพื่อลูกน้อยแล้วเขายอมเดินทางไปยังบ้านเกิดสรัญญาตามประวัติที่เขาเคยอ่านมาการเดินทางนั้นลำบากเป็นอย่างมากมีซอมบี้เป็นอุปสรรคที่ต้องระวังแต่สิ่งที่น่ากลัวคือคนเป็นหลังจากเหตุการณ์นี้คนที่ยังอยู่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพื่อความอยู่รอดทุกคนกลายเป็นคนโหดเหี้ยมเห็นแก่ตัวกฎหมายไม่มีความหมายในสายตาอีกต่อไปการปล้นชิงฆ่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับยุคนี้ บ้านเกิดของสรัญญา ภายนอกหมู่บ้านมีเพียงความเงียบที่เกิดขึ้นมีทั้งคนฟื้นขึ้นมาแล้วและคนยังไม่ฟื้นสลบสลายไม่ได้สติบางส่วนก็ถูกคนในครอบครัวอุ้มไปยังรพสตใกล้หมู่บ้านที่มีเพียงแห่งเดียวเพื่อให้พยาบาลประจำคลินิกช่วยดูให้แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไงกลุ่มคนเหล่านั้นก็ยังไม่ฟื้นอีกทั้งยังหาสาเหตุไม่ได้อีกด้วย คิดว่าจำเป็นต้องส่งคนไข้ทั้งหมดไปโรงพยาบาลอำเภอค่ะพยาบาลประจำรพสตบอกเหล่าญาติคนไข้ คุณพยาบาลเราไม่มีเงินพอที่จะเดินทางไปยังโรงพยาบาลอำเภอหรอกนะหนึ่งในเหล่าญาติผู้ขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล ใช่คุณพยาบาลหาทางรักษาดูก่อนไม่ได้หรอญาติอีกคนก็เห็นด้วยกับญาติคนแรกพวกเขาทำอาชีพเกษตรกรยังรอเงินช่วยเหลือที่ประกันข้าวของรัฐบาลอยู่เลยเงินยังไม่ได้ตอนนี้เงินในมือมีพอเพียงเลี้ยงครอบครัวไม่ให้อดเป็นวันๆเท่านั้นเอง